กว่า 2 ปีที่เกมได้เปิดขาย land ในที่สุดก็เปิดให้ทดสอบในระบบ Alpha Test กันสักทีครับ กับเกมที่ชื่อว่า EmberSword สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกมในสไตล์ RPG Open World ประจนภัยบน chain ของ Polygon ครับ ที่ย้อนกลับไปในคลิปแรก ๆ ของทางช่อง Play a lot ได้โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2021 เลยทีเดียว ในวันนี้ล่วงเลยมาเกือบ2 ปีแล้วฮะ การทดสอบเกมในเวอร์ชันแรกก็ได้ออกมาสักที ซึ่งตัวเกมให้เราได้เล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ต้องโหลดลงบนเครื่องนะ แต่การทดสอบเกมครับเรียกว่ามาแวบเดียว เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ระบบตัวเกมในเวอร์ชันแรกเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เกม EmberSword ถ้าย้อนความกันนะจากคลิปก่อนหน้าครับ เป็นเกมที่เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งการตัดไม้ขุดแร่ craft ของ และเป็นเจ้าของ land หรือดินแดน NFT ที่จะมาสร้างรายได้จากกิจกรรมต่างๆ การซื้อขายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตัวเกมครับ เมื่อเราเข้ามาในตัวเกมนะการบังคับ จะเป็นส่วนใหญ่ในการควบคุมผ่านเมาส์ครับ ปุ่มกดต่างๆ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะหรืออาจจะเป็นเพราะในเวอร์ชันทดสอบ จึงยังไม่สามารถกดได้ฮะ และจากที่เข้ามาในตัวเกมนะโหในเมืองนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ และโอ้โหการเดินทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เหมือนกับยัง bug ยัง lag อยู่เนาะซึ่งคนทดสอบต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ วันแรกที่ผมไปรอเนี่ย200กว่าคิวไม่ได้เข้าทดสอบด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเดินออกนอกเมืองกันหน่อยดีกว่าครับ ไปหาสัตว์ประหลาดในการต่อสู้เนาะ ก็บรรยากาศภายในเมืองยัง lag ๆอยู่นะครับยังมีเห็นคนมาขุดแร่มาตัดต้นไม้ทำกิจกรรมต่างๆ ในตัวเกมมันอยู่นะฮะ แล้วก็เดินมาเจอกับสัตว์ประหลาดจนได้ครับ ก็สามารถมากดได้นะคลิกเมาส์ทางซ้ายครับ จะเป็นการเข้าไปโจมตี ส่วนตรงฝั่งด้านล่างครับ เราจะเห็นแถบของ skill อยู่นะครับ ก็สามารถเลือกได้เนาะซึ่ง skill ต่างๆ ผมถือดาบกับโล่ก็จะเป็น skill แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนอาวุธกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรกันเนาะ และหลังจากที่กำจัดศัตรูได้ครับ ก็จะ drop ของมา มีตัวของอาหารเนาะแล้วก็ทองต่างๆเนาะซึ่งจะเอาไปใช้ในฟังก์ชันต่างๆของตัวเกมอีกทีหนึ่งครับ ผมลองเดินไปหาไม้ไปหาแร่ให้ตัดดีกว่าฮะ ก็ในส่วนตรงนี้เนาะจะมีการโอ้โหเขาเรียกว่า skill การตัดไม้การขุดแร่เนี่ยต้องเลเวลถึงระดับหนึ่งถึงจะไปไกลๆได้ตัดแร่ที่แปลกประหลาดไปได้เนาะจากในเมืองแรกๆครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินกลับไปใกล้ๆเมืองก่อนเนาะ แล้วก็เมื่อมาถึงใกล้เมืองนะครับ เราก็สามารถหาต้นไม้ตัดได้แล้วนะ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับเพื่อในการ up skill เป็นคนตัดไม้ช่างตัดไม้เลเวลสูงมากขึ้น เราได้ตัดไม้ที่แปลกประหลาดกันมากขึ้นครับ หลังจากที่ตัดไม้ขุดแร่กันมาสักระยะหนึ่งครับนี่ผมเดินมาทางฝั่งตอนเหนือเนาะบรรยากาศในตัวเกมก็จะเปลี่ยนไปครับเพราะ map ในตัวเกมเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างกว้างขวางนะถ้าใครที่ไปซื้อ land ในช่วงแรกๆครับ map ต่างๆจะมีให้เลือกหลากหลาย map ครับหลากหลายส่วนซึ่งจะมีปัจจัยส่งผลต่อพื้นที่แล้วก็พรรคพวกที่คุณเข้าไปร่วมกิลด์ร่วมดินแดนด้วยครับ เมื่อมาถึง NPC อันนี้ผมมาขายของมานะเดี๋ยวจะหาซื้อของใหม่ฮะซึ่งของที่ผมจะซื้อเล็งไว้แล้วนะครับก็คืออาวุธที่เปลี่ยนแปลงไป คุณสามารถไปซื้ออาวุธได้และเปลี่ยน skill ได้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตขายของก่อนเนาะ ซึ่งอาวุธที่ผมซื้อเดี๋ยวผมใช้ดาบโล่มาแล้วใช่ไหมคราวนี้ครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นใช้คาถาเวทบ้างแล้วกันเนาะ ซึ่งอันนี้ครับเมื่อผมได้รวบรวมเงินมาถึงระดับหนึ่งแล้วครับ ก็มาซื้อคาถาเวทนะฮะ พอได้คาถาเวทมาแล้วเนี่ย เรียกว่า skill ข้างล่างครับคุณเห็น skill ใช่ไหม3อัน4อันข้างล่างเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับนี่ก็เป็นสายยิงไกลเนาะ เรียกว่าน่าจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีล่ะถ้าเทียบกับโล่นะฮะ แล้วก็เหมือนว่าเลือดของผมจะเยอะขึ้นด้วยนะเป็น450นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาคาถาไปลุยกับ monster เลยดีกว่านี่ฮะก็ยืนไกลๆยิงสบายๆเลยเนาะถือว่าค่อนข้างดีกับดาบโล่นะครับ ดังนั้นในเกมนี้ครับ EmberSword เป็นเกมที่คุณสามารถเข้าไปเล่นได้หาทรัพยากรได้ขุดแร่ตัดไม้อัปเกรดเลเวลต่างๆตามที่คุณไปทำได้ยิ่งทำมากเท่าไหร่เร็วคุณยิ่งอัพเท่านั้นครับ และตัวอาชีพของคุณครับนะไม่ต้องเลือกอาชีพไม่ต้องอัพ status นะขึ้นอยู่กับอาวุธอุปกรณ์ที่คุณใช้ครับจะส่งผลต่อ skill ที่คุณได้รับ แต่รายได้จาก NFT การซื้อขายเรายังไม่เห็นในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นการทดสอบเกมแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับการทดสอบเวอร์ชันถัดไป beta จะมาเมื่อไหร่เข้าไปเล่นได้สะดวกสบายหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะและจะมีเวอร์ชันมือถือที่สามารถเข้าไปเล่นผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแบบไหนบ้างต้องรอประกาศกันอีกทีหนึ่งครับ ใครเข้าไปทดสอบแล้วเป็นอย่างไรพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันเนาะการทดสอบครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ